I've gotta do, so I'm not crying.
ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ยังอยู่กับ OPPO A15 ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา test แบตเตอรี่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เรามาดูกันว่าเล่นเกม 1 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่นะครับ ผมชาร์จไว้เต็ม 100%เขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์เนาะผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร 100 เมกไม่ลด speed และก็ตัวแสงหน้าจอของเขานะครับ ต้องบอกว่า OPPO A15 เนี่ยตัวแสงหน้าจอสู้แสงได้ดีมากๆเลยนะครับก็คือผมขออนุญาตปรับเอาไว้แบบที่แบบว่าเฮ้ยสายตาผมเห็นแล้วคิดว่ามันเหมาะสมแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าผมปรับกลางหลอดนะครับมันสว่างมากเลยนะครับผมขออนุญาตปรับลงมาสักประมาณ 40% แล้วกันนะครับสักประมาณนี้นะครับผมคิดว่าเนี่ยเรามองดูแล้ว มันไม่ได้มืดจนเกินไปมันแสงมันไม่ได้ drop จนเกินไปนะครับเนี่ยกำลังพอดีเลยแต่ว่าผมว่าถ้าเล่นในที่มืดๆเนี่ยมันสว่างมากเลยนะ เนี่ยสักประมาณ นี้ก็ยังสว่างครับเอาเป็นว่าสักประมาณนี้แล้วกันเนาะ แสงหน้าจอผมปรับประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่สัก 40% นะครับ ก็จะเล่นผ่านตัวเกม Space ครับตัวเกม Space ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือช่วยในการเล่นเกมให้เรานะครับก็จะมีโหมดให้เลือกมีแข่งขันสมดุลไฟฟ้าต่ำนะครับถ้าเราเลือกเป็นไฟฟ้าต่ำเนี่ยอายุแบตเตอรี่เนี่ยจะใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับแต่ว่าผมจะเล่นเป็นโหมดแข่งขันเนาะถ้าเราเลือกเป็นโหมดแข่งขันนะครับเขาก็จะได้ในเรื่องของการสัมผัส feeling ในการ touch frame rate ที่นิ่งมีความลื่นไหลมีความ smooth นะครับก็แน่นอนแหละครับมันต้องแลกมาด้วยกับการกินพลังงานมากขึ้นนะครับแต่ว่าผมก็จะเลือกเป็นแบบโหมดแข่งขันนะครับผมมาจะเล่นเกม ROV แล้วก็ PUBG นะครับ กดเริ่มเลยนะเวลาเดินไปครับผม ก็ชาร์จเต็ม100นะครับผม100สำหรับตัว ROV PUBG Free Fire นะครับผม test เป็นคลิปไว้ให้แล้วนะครับใครที่สนใจรุ่นนี้อยากดูแต่ละคลิปเฮ้ยเล่นออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างก็ย้อนดูคลิป ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับหรือว่าคลิกเข้าไปตรงช่องของผมแล้วก็เลือกไปตรงแถบวิดีโอนะครับ ก็เลือกดูได้เลยนะครับมีรุ่นอื่นๆทำไว้ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ดูครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็ช่องผมจะทำเกี่ยวกับรีวิวมือถือเอารุ่นนั้นรุ่นนี้มารีวิวนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็จะยิ่งดีครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผม ก็มาดูตั้งค่ากันนะครับผมตัว Oppo A15 นะครับ CPU ที่เขาได้มาเนี่ยเป็น Mediatek Helio P35 นะครับตัว ตั้งค่าเนี่ยสามารถปรับได้ทุกอย่างเนาะมีโหมด frame rate สูงมีเงาเมฆนะครับผมก็จะเล่นแบบปรับสุดทุกอย่างแล้วกันนะครับแต่แนะนำนะครับถ้าใครที่อยากจะเอาลื่นๆมีความลื่นไหลมีความ smooth แนะนำไม่ต้องปรับสุดเหมือนผมเนาะก็คือ เอาแบบมันพอดีแล้วกันนะครับมาลุยกันเลยครับ ก็ปรับเอาที่แบบว่าเอ้ยเอาแล้วเล่นลื่นนะครับผมไม่ต้องดันมาสุดเหมือนผมนะถามว่าดันมาสุดเนี่ยเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับเล่นได้แต่ว่า ประสบการณ์ที่เราเอ้ยจะได้รับเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบดี 100% นะครับก็แนะนำให้แบบปรับ ผมจะเลือกทันไหม โอ้โห
Spear shall deliver justice.
ก็ เปลี่ยน skin กันแล้วกัน เดี๋ยวดูวิดีโอ skin หน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่ครับผมวิดีโอ skin ก็ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ก็ เราเลือกเป็นอันไหนดีล่ะเนี่ยอันนี้เขาแนะนำอันนี้เนาะ ผมก็เลือกเป็นตัวนี้แล้วกัน โอเค feeling ในการ touch ตรงนี้ก็ถือว่า touch ดีนะครับ ระหว่างเข้าเกมผมก็จะไม่ตัดเนาะแต่ว่าระหว่างเล่นผมขออนุญาตกอไปตาม step แล้วกันเพื่อไม่ให้เวลาในคลิปมันยาวจนเกินไปนะครับสเปคของเขานะครับ Oppo A15 ราคาที่วางจำหน่ายก็ 4,299 บาทนะครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่ครับ ซึ่งอัปเกรดมาจากตัว Oppo A12 เนาะได้ขนาดหน้าจอมาที่ 6.52 นะครับความละเอียดเนี่ยเป็น HD+ เนาะแต่ว่าตัวจอของเขาเนี่ยแสดงผลออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับเป็นจอ HD ที่ใสแล้วก็สวยมากๆครับ CPU เป็นของ Mediatek Helio P35 ครับ Ram 3 ROM 32 เพิ่มเมมได้นะครับ 256 จิกกล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลัง 3 เลนส์นะครับ ก็มีเลนส์ macro มีเลนส์ depth แล้วก็มีเลนส์หลักความละเอียด 13 ล้านเนาะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ที่เราจะ test กันในครั้งนี้นะครับ แบตเตอรี่ขนาด 4,230 มิลลิแอมป์ครับ ถามว่าเยอะไหมก็ถ้าเทียบนะปัจจุบันเนี่ยก็ ถ้า rate ราคาใกล้กันเขาก็ให้มา 5,000 แล้วเนาะ แต่ว่า 4,230 มิลลิแอมป์เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ยาวนานอยู่แล้วนะครับ ทั้งวันเหลือๆอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย ตัวแบตเตอรี่นะครับทำให้ตัวเครื่องของเราเนี่ยเอ้ยบางเนาะได้ตัวเครื่องที่แบบบางสวยนะครับ แล้วก็ feeling ในการถือน้ำหนักในการถือเนี่ยบอกเลยนะครับว่าดีมากๆ ตัวเครื่องเนี่ยดีไซน์ออกมาได้สวยจริงๆครับ ถ้าใครที่สนใจอยู่นะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผม แนะนำให้ไปลองจับไปลองสัมผัสไปลองเล่นดูนะครับ ตามหน้าร้านแบรนด์ช็อปน่าจะมีเครื่องแบบให้ลองให้อะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเลยนะครับ แนะนำให้ไปลองจับลองสัมผัสดูก่อนเนาะจะได้รู้ว่าเอ้ยเราชอบไม่ชอบนะครับ ก็ โอเค ประมาณนี้นะครับผมก็ขออนุญาตไปเล่นก่อนแล้วกันเดี๋ยว จบเกมผมตัดกลับมานะครับ ก็โอเคครับผมเกมแรกของผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เล่นมาได้ 21 นาทีนะครับแบตเตอรี่ของเรา 100 เหลือ 93 นะครับก็ใช้ไป 7 ถามว่าเยอะไหมก็สำหรับเกมแรกเนี่ยถือว่าเยอะนะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูว่า 1 ชั่วโมงเขาจะใช้ไปเท่าไหร่นะครับ ผมขอเล่น ROV ต่ออีกสักเกมหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยไปเล่นตัว PUBG Mobile นะครับ ในเรื่องของตัว feeling ในการ touch นะครับก็คืออย่างที่ผมบอกครับถ้าเราปรับสุดทุกอย่างเนี่ยแน่นอนครับบางช่วงบางจังหวะมีแบบ ดึกดักดึกดักแน่นอนนะครับก็คือไม่ได้ smooth สักเท่าไหร่เนาะก็คือแต่ว่าไอตัว feeling ในการ touch อะดีนะครับแต่ว่าไอตัวเกมอะมันมีดึกดักดึกดักบ้างนะครับ ถ้าแนะนำก็อย่างที่ผมพูดไปครับอยากให้ปรับกราฟิกให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมหรือว่าเอาที่แบบตัวโทรศัพท์เขาเซตมาให้เลยนะครับก็จะเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะครับ ขอเล่นโหมดจัดอันดับต่ออีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ ดูซิผมจะเลือกตัวละครทัน เพื่อนๆไหมนะครับ โอเคถือว่าเกิดเร็วอยู่นะครับ ยืนยันเรียบร้อยครับผม <laughs> นี่ผมได้ฟาร์มแล้วนี่คือตำแหน่งที่ผม ถนัดที่สุดแล้วล่ะ ก็โอเคครับเนี่ย feeling ในการ touch ก็ยังดีนะครับเลือกตัวละครก็ทันเพื่อนอยู่นะครับขออนุญาตไปเล่นต่อเกมที่2ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ผมเล่นเกมมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับก็อยากจะให้ดู ตัว feeling ในการ touch ระหว่างที่ผมเล่นมาครึ่งชั่วโมงนะครับจะเป็นยังไงบ้างเอ้ยได้ไหมได้ไหมอีกนิดเดียวโอ้โห เอ้ยอะไรวะโอ้โหเลือดเหลือตั้งเยอะก็อันนี้เป็นการ ลองเล่นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเฮ้ยครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะก็ต้องบอกว่าถ้าปรับสุดนะครับเอาจริงๆเลยนะ ไม่ไหวนะครับยิ่งแบบเฮ้ยเล่นจัดอันดับยิ่งลงแรงเนี่ยยิ่งไม่ไหวเนาะก็ปรับตามที่เหมาะสมนะครับเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าราคาของเขาเนี่ย เฮ้ย 4,299 บาทได้สเปคอย่างอื่นได้รูปร่างหน้าตาได้ดีไซน์เนี่ย ก็ถือว่าโอเคมากๆครับคุ้มมากๆ ก็ตอนนี้นะครับแบตเตอรี่เหลือ 90% นะครับก็ใช้ไป 10 ละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าครบ1ชั่วโมงเนี่ยเขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ขออนุญาตไปเล่นต่อก่อนแล้วกัน ก็โอเคครับผมเกม ROV เกมที่2ของผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเกมนี้เกมจบเร็วครับเล่นมาได้ประมาณ10กว่านาที14นาทีนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ของเราเหลือ89นะครับจาก93ใช้ไป4เนาะก็ถือว่าเฮ้ยกินในระดับหนึ่งเลยแต่ว่าผมขอไม่เกิน20แล้วกันก็มาดูกันนะครับว่าครบ1ชั่วโมงเนี่ยเขาจะใช้ไปเท่าไหร่นะครับ เฮ้ ก็ กำลังมันเลยครับกำลังติดลมเลยผมขออนุญาตเล่น ROV ต่ออีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ ความร้อนนะครับเล่นมาได้35นาทีความร้อนก็ต้องบอกว่าสบายๆเลยนะครับความร้อนเนี่ยจัดการได้ดีมากๆเลยเนาะ ขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่ย้ำบ่อยๆเนี่ยก็คือเฮ้ยอย่าปรับสุดนะครับ ถ้าเราได้เครื่องมาเนาะถ้าคนที่ใช้งานอยู่เนี่ยก็ไม่ต้องปรับสุดนะครับ เอาปรับแค่แบบกำลัง แบบ พอดีเนาะ ถ้าปรับสุดเนี่ยมันบางจังหวะมันไม่ได้นะครับ มันดึกดักดึกดักดึกดักอย่างเงี้ยมันจะทัดไม่ไปนะครับ ก็แนะนำให้ปรับเอาที่แบบว่าเอ้ยโทรศัพท์ไหวนะครับ แต่ถ้าอยู่ตัวคนเดียวฟาร์มอย่างเงี้ยมันได้สบายๆอยู่แล้วครับ แต่ถ้าช่วงอเนี่ยช่วงชุลมุนเนี่ย มันไม่ได้จริงๆครับ โอเค เลือกตัวละครทันเขาอยู่นะครับ feeling ในการทัชก็หมุนติ้วติ้วครับผม ขอไปต่อ ROV เกมที่ 3 ก่อนนะครับ ก็โอเคครับผม ROV ของผมนะครับ เกมที่ 3 ก็จบไปเรียบร้อยแล้ว เล่นได้อย่างเมามันมากครับ ก็ชนะ 2 เกมติดเลยนะครับ รอบนี้สำหรับการ test เกมเนาะ ปกติจะไม่ค่อยเห็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็เล่นมาได้ประมาณ 50 นาทีนะครับ แบตเตอรี่ของเราเหลือ 84 ก็ใช้ไป 16%นะครับสำหรับตัวเกมที่ 3 เนี่ย ก็จาก 89 เหลือ 84 ก็ใช้ไป 5 เนาะ ก็ถือว่าโอเคครับ กินในระดับหนึ่งอยู่นะครับ
You miss every shot you don't take.
ผมขออนุญาตไปเล่น PUBG Mobile ต่อเลยแล้วกันนะครับผม PUBG Mobile PUBG Mobile เริ่มนาทีที่ 50 นะครับ ก็เหลืออีก 10 นาทีเนาะ ตอนนี้แบตเตอรี่ 84 ใช้ไป 16 ก็ถือว่าเกินคาดอยู่นะครับ ปกติผมคิดว่าน่าจะสักประมาณ เหลือสักประมาณ 85 86 ประมาณนี้เนาะ กินไปสักประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งสรุปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าครบ 1 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะกินไปเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวเกม PUBG Mobile นะครับ ผม test ไว้แล้ว ใครที่อยากดูแบบเต็มๆก็ย้อนดูได้นะครับ ถ้าปรับสุดเนาะ ถ้าเอาแบบปรับสุดเลยเนี่ย ก็ feeling ในการเล่นก็พอเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าบางช่วงบางจังหวะเนี่ย มันมีดึกดักดึกดักบ้างนะ มันอาจจะไม่ได้แบบปื๊ดปาดมากเนาะ ถ้าอยากเล่นแบบลื่นๆ ก็คงต้องปรับกราฟิกให้มันแบบ เอ้ย เอาต่ำที่สุดเลยแล้วกันนะครับ เอาตามที่โทรศัพท์เขา ตั้งค่าเซตมาให้เลยนะครับ มีใครส่งจดหมายมาให้ ไม่เอา ตัวนี้นะครับ ตัวตั้งค่าตัวกราฟิกของเขานะครับ ก็ได้ตามนี้เนาะ frame ตัวกราฟิกเนี่ยได้ที่สมดุลนะครับ frame rate ได้ที่กลาง ปรับไป HD ยังไม่ได้ ถ้าเลือกลงมาดีตัว frame rate ก็ยังอยู่ที่กลางนะครับ ก็ถ้าอยากเอาลื่นๆเลยก็ปรับประมาณนี้นะครับ มันจะแบบมีความ smooth มากขึ้นเนาะ แต่ว่าผมจะเล่นแบบ ปรับแบบนี้แล้วกันนะครับผม เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง โอเค ตัวเสียงลำโพงเขานะครับ เสียงดังกระหึ่มดีนะครับ แต่ว่าก็ต้องใส่หูฟังเล่นแหละครับ แยกเท้าซ้ายขวาเนาะ ลำโพงตัวเดียวอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงตัวเดียว สำหรับตัวเกม Free Fire นะครับ ก็เล่นได้ลื่นๆครับ Free Fire เนี่ยไม่มีปัญหาเลย ใครที่อยากดูก็ย้อนดูได้นะครับ ตัวกราฟิกอะไรต่างๆเนี่ยก็ปรับได้สุดเลยเนาะ ตัวเกม Free Fire นะครับ เล่นได้ลื่นเลย แต่ว่าผมจะมาเน้นหนักตัว ROV กับ PUBG นะครับ เพราะว่า Free Fire เนี่ยตัวสเปคของเขา ขนาดนี้เนี่ยก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็จะลอยๆ ดอกแดกดอกแดกดอกแดกหน่อยนะครับ ตัวภาพอาจจะโหลดไม่เร็วมากเนาะโอเค มาแล้วครับ กลับอยู่ในสภาวะ ปกติละ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะ แต่ถามว่าคนที่แบบเฮ้ยคาดหวังว่าจะลื่นปื๊ดป๊าดอะไรมากมายนะผมว่า เนาะก็ต้องยอมรับแหละครับว่าเฮ้ย Oppo ราคาขนาดนี้นะครับ แล้วเขาเป็นแบรนด์ Oppo ด้วยเนาะ ก็ได้อย่างอื่นมาครบครับ ได้ในเรื่องของตัว รูปร่างหน้าตา ตัวฟีเจอร์การใช้งานอย่างอื่นที่ครบนะครับแต่ถ้าเล่นเกมตัว PUBG Mobile เนี่ยก็ต้อง พิจารณาหน่อยแล้วกันเนาะ ถ้าคนที่แบบจะซื้อมาแบบเล่นหลักๆเลยนะ รูปร่างหน้าตาเครื่องบินของเราครับ สวยดีครับผม โดดเลยละกันเพื่อไม่ให้มันเสียเวลาจนเกินไป ดูตาเล็กนะครับ ก็มีความ smooth ในระดับหนึ่งนะครับ นี่ประมาณนี้ แต่ว่าบางจังหวะก็มีค้างบ้างนะครับ ประมาณนี้ครับผม คุมร่มเองได้สบายๆเลยนะครับ เชฟ วิ่ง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 แบบพี่ตูน กราฟิกก็โอเคนะ ผมว่าสวยครับ ถือว่าสวยในระดับหนึ่งเลย ก็ประมาณนี้นะครับผม เอาคาดีกว่าไว้เอา scope เนาะเอาไว้แบบส่องดีกว่า ตึ๊บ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  เนี่ยครับก็ประมาณนี้เนาะก็อาจจะไม่ได้แบบปื๊ดป๊าดมากนะครับ แต่ถามว่าพอเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะครับเอาไว้เล่นขำๆกับเพื่อนแล้วกันแต่ถ้าคนอยากจะเล่นแบบจริงจังต้องการคาดหวังที่มันจะเฮ้ยฟืดฟัดฟืดฟัดเลยอันนี้เนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่ก็โอเคขออนุญาตไป test ให้มันครบ1ชั่วโมงแล้วกันเดี๋ยวผมตัดกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ความร้อนสบายๆครับความร้อนเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับในเรื่องของความร้อนคุมได้ดีมากๆถือว่าคุมแล้วก็จัดการได้ดีนะครับในเรื่องตัวความร้อนเนาะ ก็โอเคครับผมแหมตายรู้เวลาจังเลยนะครับ ก็จะครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับผมก็ขออนุญาต จบเกมประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าเฮ้ย test เกมไป 1 ชั่วโมงแล้วเนี่ยแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเจ้า OPPO A15 ขนาดความจุแบตเตอรี่นะครับ 4,230 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถามว่าความจุ เยอะไหมถ้าเทียบกับปัจจุบันนะก็โอเคนะผมว่ายังเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ โอเคเรามาดูกันครับผมก็ตอนนี้เหลือ 81% นะครับก็ใช้ไป 19% เนาะ ผมสรุปแยกได้ดังนี้นะครับเพราะว่าผมเล่น 4 เกมเลยนะครับก็ ROV เกมแรกเนี่ยเล่นไปประมาณ 21 นาทีแบตเตอรี่จาก 100 เหลือ 93 นะครับก็ใช้ไป 7 เกมที่2เนี่ยเล่นไปประมาณ 13 นาทีนะครับแบตเตอรี่จาก 93 เหลือ 89 ก็ใช้ไป 4 เนาะแล้วก็ตัวเกมที่ 3 นะครับตัวแบตเตอรี่ 80 จาก 89 เนี่ยเหลือ 84 ก็ใช้ไป 5 นะครับผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยตัว PUBG Mobile นะครับแบตเตอรี่จาก 84 เหลือ 81 ก็ใช้ไป 3% นะครับสรุปแล้ว 1 ชั่วโมงนะครับเจ้า Oppo A15 ใช้แบตเตอรี่ไป 19% นะครับถามตัวผมเองแล้วเฮ้ยมันอึดไหมมันก็ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่เนาะถ้าเอาจากที่เคยได้ test มานะครับแต่ถามว่าเฮ้ยมันกินจนน่ากลัวไหมก็ไม่นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ต้องชมนะครับก็คือในเรื่องของตัวควบคุมความร้อนนะครับเขาคุมได้ดีมากๆครับเนี่ยครบ 1 ชั่วโมงแล้วก็ยังสบายชิลๆอยู่นะครับผมก็โอเคครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ